ครับ สวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอดมาสรุปผลบั้งไฟบ้านวังเขนะครับ วันที่ 24 มิถุนายน 2568 บั้งที่ 1 เทพปากเก่าๆ นะครับ 30 70 ได้ 413 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 2 ชัยเมฆานะครับ 25 45 ได้ 190 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 3 พงษ์เจริญนะครับ 20 60 ได้ 355 คะแนน จาวนะครับ บั้งที่ 4 บักคำผานนะครับ เพียง 30 ได้ 330 คะแนน จาวนะครับผม ไฟน่าจะได้ 360 นี่แหละครับ หางเสียบก่อนนะครับผม บั้งที่ 5 ท้าวผาแดงนะครับ 20 60 ได้ 365 คะแนน ผ่าน 5 วินะครับ แต่เชียร์กันข้างในหน้าฐานนั่น 40 80 นะครับ จาวเบิดนะครับ ผ่านตาสามนะครับ บั้งที่ 6 นะครับ ซุปเปอร์เฮง 88 นะครับ ช่างบ่ตีได้ 150 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ ออกลมล่ำไหลเลยนะครับ บั้งที่ 7 โควิดเบิกฟ้านะครับ 20 50 ได้ 345 คะแนน จาวนะครับ บั้งที่ 8 นะครับ เสาเอกบวกห้องเย็นอลาดินนะครับ 30 70 ได้ 325 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งไฟลำดาบแต่เบาได้นะครับ รุ่นเกิบแต่กะบ่ผ่านอยู่ดีนะครับ บั้งที่ 9 ไล่วินสิงห์หนองบวบนะครับ ช่างบ่ตีได้ 340 คะแนน จาวนะครับ ปกติสิได้ประมาณจัก 400 พุ้นละนะครับผม ส่วนมากเชียร์กัน 48 นะครับ หางเสียบลงมานะครับผม ได้ 300 นี่ละ หางเสียบริบๆ ลงมานะครับผม แพ้จาวนะครับผม บั้งที่ 10 นะครับ เพชรแสนแก้วนะครับ 40 80 ได้ 410 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 11 เทพไก่น้อยนะครับ 75 20 ได้ 250 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บ่ได้ลำนะครับ ออกลมโงยไปนะครับผม เบาได้แต่ไม่สูงนะครับ ออกไปติดแถวปลายไม้ได้ 250 นะครับ โอ้ เก่งคักนะครับ บั้งที่ 12 ส.ราชวงศ์ ช่างบ่ตีได้ 405 วินะครับ จาวนะครับ บั้งที่ 13 นะครับ ท.ธนสิทธิ์นะครับ 20 50 ได้ 335 คะแนน จาวนะครับ บั้งที่ 14 ทรัพย์สุวรรณนะครับ ช่างบ่ตีได้ 260 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 15 ธนธรรมพัฒน์การช่างนะครับ 40 80 ได้ 258 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 16 เจนชิลา ได้ 20 40 ได้ 360 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับผม อันนี้ลุงหลอดก็พันได้ฮอดบ้านนะครับผม จอดรถข้างทาง รายงานผลให้พี่ให้น้องได้รับฟังกันนะครับ บั้งไฟมันจุดช้านะครับ มันก็เลยบ่ค่อย มันจุดบ่เบิดนะครับ ไฟมีประมาณ 20 บั้งพุ้นนะครับผม มื้อนี้ก็ผ่านแค่สี่บั้งนะครับ จาวสี่บั้ง จาวส่วนมากก็สิแพ้พุ้นละหลายนะครับผม ส่วนมากสิแพ้นะครับ คิดว่านะครับผม อันนี้ก็ดีใจนำผู้โชคผู้หมานนะครับ ผู้บ่หมานก็สู้กันต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงนะครับ มื้ออื่นไปพบไปพ้อกับลุงหลอด FC นะครับ อยู่บ้านมะลีนะครับผม อยู่บ้านมะลีนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ สมาชิกนะครับ เดี๋ยวลุงหลอดมื้ออื่นพุ้นละนะครับ จะสิไปนะครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ